สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับ สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับ กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับไม่ได้เจอกันนานมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากนะครับ ก็ ต้องบอกว่ามาทำงานอยู่แถวสุขาภิบาล5นะครับ สุขาภิบาล5ละแวกสายไหมเพิ่มสิน ละแวกนี้นะครับหทัยราษฎร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เขตกรุงเทพนะครับ ก็ เขินๆอยู่นะครับ เป็นเขยใหม่นะครับ ก็เลยขออนุญาตเถ้าแก่นิดนึงพอดี วันนี้ได้คุยกันเถ้าแก่ก็อนุญาตนะครับ ก็เอาเลยพี่เต็มที่เลยตามสบายเลย ให้ทำคลิปทำอะไรอย่างที่เราเคยทำได้ตามสบายเลยนะครับเถ้าแก่ก็ไม่ได้ติดอะไร จริงๆผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ว่าก็ที่ผ่านมาก็ ผมไม่ได้ทำนานไง แล้วก็ประกอบกับช่วงหลังนี่ย้ายอู่ เดิมๆว่าย้ายบ่อยแล้วก็ช่วงหลังย้ายบ่อยกว่าอีกนะครับ ก็อันนี้นะครับก็กับอู่ TB กาลาดนะครับ เป็นงานรถตู้นะครับรถตู้ซ่อมนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า จานตะนะครับจานตะนะครับ จานตะ ตามมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับหนีกันไม่ออกอีกแล้วนะครับ ตั้งแต่อยู่กันที่แม็กเลเวลอยู่กับคัลเลอร์ฟูลอยู่กับหลายที่เหลือเกินนะครับ ตามมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ก็เป็นงานของแกนะครับ ก็เพื่อนเพื่อนที่อู่ทำพื้นนะครับ คันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ ก็มารีวิวก็มาทักทายกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมกะว่า เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็คิดว่าจะนะครับ จะทำคลิปนะครับ จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ จะทำคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่า จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิป เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นหัวข้ออะไรบ้าง ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็ไม่มีการตัดต่ออะไรนะครับ ผมก็ด้นๆสดๆแบบนี้นะครับ นึกอะไรได้ก็คุยก็พูดเลย นะครับ ก็จริงๆการตัดต่อไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรสำหรับผมนะครับ ก็ จะพูดยังไงดีอะ ก็ขี้ค้านขี้เกียจแล้วกันนะครับ ก็เลย จะใช้เป็นการสดมากกว่านะครับ กับอู่ TB กาลาดนะครับ TB กาลาด นะครับ เข้าไปที่ Google หรือ Facebook หรืออะไรก็ได้พิมพ์แล้วก็จะเจอเลยนะครับ TB กาลาดสุขาภิบาล5นะครับ ก็ตอนนี้ผมประจำการอยู่ที่นี่นะครับ ก็คลิปนี้ถือว่ามาทักทายกันแล้วกันนี้ผมใช้ กล้องเครื่องเก่าผมเสียนะครับ ก็ผมใช้แท็บเล็ตนะครับ ภาพอาจจะไม่ได้ชัดไม่ได้คมอะไรมากมายนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับก็อัปเดตนะครับผมทำงานอยู่ที่นี่นะครับ ก็หลักๆก็จะเตรียมพื้นมากกว่านะครับ ผมก็ชอบการโป๊การขึ้นรูปทรงมากกว่านะครับ ก็ช่างพ่นก็มีมาประจำตอนนี้พี่ตาก็มาพ่นให้ นะครับ กับอู่ TB กาลาดนะครับ ก็ใครมีงานนะครับ ก็มีงาน รับงานทุกประเภทแหละครับ จริงๆก็รับงานทุกประเภทแหละ แล้วก็ในส่วนของ ลูกค้าผมนะครับ ถ้าเกิดว่าติดตามผมอยู่นะครับ ก็ตามผมมาที่นี่เลยก็ได้นะครับ ที่นี่เลยก็ได้นะครับ ก็ตีราคากัน นะครับ กล้องมันอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะมันเป็นแท็บเล็ตอ่ะนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ ของผมก็ประมาณนี้นะครับ พี่ตาแกพ่นสีเก่งอยู่แล้วนะครับพ่นสีดีอยู่แล้วนะครับ เม็ดบอลอะไรจะเล็กปานนั้นนะครับคันนี้มีหลังคาด้วยนะครับ นะก็กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับก็คลิปนี้ก็ทักทายกันประมาณนี้แล้วกันนะครับให้รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็สามารถเอางานมาที่นี่ได้นะครับก็ TB กาลาดนะครับ TB กาลาดสุขาภิบาล5นะครับ บริหารงานโดยพี่เสือนะครับ คุณสมศักดิ์สุวรรณสิงห์นะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยทำคลิปเรื่อยๆนะครับ คันนี้เป็นงานซ่อม โอเคครับสวัสดีครับ